สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาปลูกต้นอ่อนทานตะวันในแก้วกาแฟกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาไข่มุกหรือว่าแก้วกาแฟ หรือว่าจะเป็นแก้วชาเย็นอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่ที่เราจะซื้อมากินนะครับ นี่เลยนะครับ ต้นขาวๆสวยๆอวบๆแบบนี้เลยนะครับ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูวิธีปลูกต้นอ่อนทานตะวันในแก้วกาแฟกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมีเมล็ด ทานตะวันสำหรับเพาะงอกนะครับ ผมก็ได้แช่น้ำไว้ แล้วก็หมุมไว้ให้รากของเขาออกแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ จะเอามาปลูกกันเลยนะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะเป็น แก้วกาแฟนะครับ เป็นแก้วกาแฟที่เรากินกาแฟข้างในมันไปแล้วนะครับ เราก็จะมา นำมาปลูก ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ เราก็เจาะรูข้างล่างนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ เจาะรูนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ดินนะครับสำหรับปลูกนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ เราก็จะเอาดินใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ หรือท่านผู้ชมท่านใด จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่ดินเยอะ ก็จะทำให้ต้นอ่อนของเราโตไวนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ หว่านเมล็ดลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับเมล็ดของเราก็หว่านลงไปแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใช้ดินกลบหน้าให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้ดินกลบหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มารดน้ำกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะรดน้ำแบบนี้เลยนะครับ เราก็เปิดน้ำเบาๆแล้วก็รดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับ นี่เลยนะครับ เมล็ดของเขาก็จะอยู่ชั้นกลางๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกกระถางเลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ เราจะรดน้ำ 5-6 วันนะครับผม ก็จะได้ต้นอ่อนทานตะวันพร้อมทานแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามารอดูกันต่อไปกันเลยนะครับ 6 วันผ่านไปต้นอ่อนทานตะวันของเราก็ โตใบเขียวน่ากินแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ รากของเขาก็จะมองเห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นแก้วใสๆนะครับ นี่เลยนะครับ รากของเขาก็แทงลงดินเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นของเขาก็ขาวขาวอวบอวบใบของเขาก็เขียวขจีดูน่ากินนะครับ เราไปดูวิธีการตัดกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเราก็ยกออกจากแก้วกันก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็บีบแก้วนิดหน่อย แล้วก็ ยกออกจากแก้วแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตั้งไว้นะครับ แล้วก็ตัด แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าตั้งแบบนี้มันยากแล้วก็นอนตัดแบบนี้เลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม เนื่องจากเวลาถ่ายของผมเป็นตอนกลางคืนนะครับ ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ